ขายหนึ่งชีวิตเพื่อแลกกับโทษตลอดชีวิตของคุณ การค้ามนุษย์ไม่ใช่เพียงอาชญากรรมทั่วไป แต่มันคือการทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ขั้นรุนแรง และประเทศไทยยังมีบทลงโทษอย่างชัดเจน ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดังนี้ หากกระทำต่อผู้ใหญ่ โทษจำคุก สี่ถึงสิบสอง ปี ปรับ สี่แสน ถึง หนึ่งล้านสองแสน บาท หากกระทำต่อผู้เยาว์อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี โทษจำคุก หกถึงสิบห้า ปี ปรับสูงสุด หนึ่งล้านห้าแสน บาท หากเหยื่ออายุไม่เกิน สิบห้า ปี หรือมีสติไม่สมประกอบ โทษจำคุก สิบแปดถึงยี่สิบ ปี หรือจำคุกตลอดชีวิต ปรับสูงสุด สองล้านบาท หากกระทำให้เหยื่อบาดเจ็บสาหัส โทษจำคุก แปดถึงยี่สิบ ปี หรือตลอดชีวิต หากเหยื่อเสียชีวิต โทษจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิต และผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้ปกปิด ทำลายหลักฐาน หรือข่มขู่เหยื่อ ต้องรับโทษตามกฎหมายเช่นเดียวกัน และหากเป็นนิติบุคคล โทษปรับ หนึ่งถึงห้า ล้านบาท ผู้บริหารต้องร่วมรับผิดชอบด้วย เราทุกคนมีหน้าที่ร่วมกันต่อต้านการค้ามนุษย์ หากพบเห็นหรือสงสัย โปรดแจ้งสายด่วนที่ หนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อป้องกันชีวิตที่ยังรอความช่วยเหลือ เพราะมนุษย์ทุกคนไม่มีใครควรถูกซื้อขาย